ครับวันนี้นะครับก็มีเข้ามาตลอดนะครับ ก็คือ เขาเรียกว่าเรทดอลลาร์แบบนี้รับซื้ออยู่ละสามพันถึงห้าพันบาทนะครับมีเท่าไหร่เรารับไม่อั้นเลยนะครับสลามและสวัสดี เอฟ ซี นะครับวันนี้เนี่ยผมจะไปนะครับเรียนนิดหน่อยแถวอำเภอยะหาจังหวัดยะลานะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้ผมจะได้เหรียญอะไรกันบ้างนั้น เรามาชมกันพร้อมๆกันนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดสาระดีๆของทางช่องด้วยนะครับ
วันนี้นัดรับเหรียญเทรดดอลลาร์ทั้งหมดสามเหรียญด้วยกันนะครับแถวปั๊มปตทอำเภอยะหาจังหวัดยะลานะครับซึ่งรุ่นที่นัดรับวันนี้นะครับก็มีเข้ามาตลอดนะครับก็คือ เขาเรียกว่าเรทดอลลาร์แบบนี้รับซื้ออยู่ละสามพันถึงห้าพันบาทนะครับมีเท่าไหร่เรารับไม่อั้นเลยนะครับขออย่างเดียวนะครับเหรียญเนี่ยห้ามขัดห้ามล้างห้ามเช็ดแม้กระทั่งกับกระดาษทิชชู่ก็ห้ามเช็ดไม่งั้นราคาตกได้นะครับแล้วก็จะฝากอีกอย่างหนึ่งนะครับถ้าจะขายร้านผมเนี่ยไม่ต้องเสียค่าที่จะใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับอย่างเช่นเจ้าของท่านนี้เนี่ย เคยมีคนทักมาว่าจะซื้อหนึ่งแสนแต่ว่าต้องเสียค่าใบรับรองให้เขาก่อนเพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังกันด้วยนะครับ
ถึงบ้านแล้วนะครับเดี๋ยวเราดูกันชัดๆกันนะครับว่าวันนี้ผมจะได้เหรียญอะไรกันบ้างนะครับ สำหรับเหรียญที่นัดรับวันนี้นะครับทั้งหมดสามเหรียญด้วยกันนะครับก็คือมีชื่อว่าเหรียญเทรดดอลลาร์แบบนี้นะครับ มีเท่าไหร่เรารับไม่อั้นเลยนะครับ อ่ารับซื้ออยู่เหรียญละ สามพัน ถึง ห้าพัน บาทกันเลยทีเดียวนะครับ นี่ ซึ่งเหรียญนี้เนี่ยเหรียญเข้ามาตลอดเลยนะครับสัปดาห์นี้นะฮะเกือบจะทุกวันเลยก็ว่าได้นะครับเพราะอะไรครับ เหรียญนี้ถือว่าหาง่ายแล้วก็ราคาแพงนะครับอายุแค่หนึ่งร้อยปีนะครับบางรุ่นเนี่ยอายุสองร้อยกว่าปีแต่ราคาประมาณเหรียญละ หนึ่งพัน บาทแต่รุ่นนี้ราคารับซื้ออยู่เหรียญละ สามพัน ถึง ห้าพัน บาทกันเลยทีเดียวนะครับ ขออย่างเดียวนะครับเหรียญพวกนี้เนี่ยห้ามขัดห้ามล้างห้ามเช็ดแม้กระทั่งกับกระดาษทิชชู่ก็ห้ามเช็ดไม่งั้นราคาตกได้นะครับอย่างเช่นถ้าเหรียญนี้เนี่ยดำๆแบบนี้ก็ปล่อยไว้สภาพเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ มีอยู่เหรียญหนึ่งสภาพไม่สวยครับเหรียญนี้อ่าถ้าเราดู อ่าซูมใกล้ๆเนี่ยจะเห็นชัดเลยนะครับว่าเหรียญนี่มีรอยขัดมีรอยแปลงครับเห็นไหมฮะ จะเป็นเส้นๆเลยฮะนี่เป็นเส้นๆ เพราะว่าอะไรครับเจ้าของนี่รู้เท่าไม่ถึงการครับเห็นดำๆก็เลยช่วยไปขัดช่วยไปล้างนะฮะ อ่าเหรียญนี้ชัดเจนเลยครับมีรอยแปลงทำให้ราคาตกทันทีเลยนะครับ อ่าเพราะฉะนั้นนี่ก็ต้องระมัดระวังกันด้วยนะครับได้มาแบบไหนก็ปล่อยไว้แบบนั้นเลยนะครับอย่าไปขัดอย่าไปล้างนะครับถ้าเป็นไปได้เนี่ยหาถุงพลาสติกแบบนี้แยกไว้ต่างหากเลยนะครับนี่ อ่า หรือไม่ก็ห่อกับกระดาษทิชชู่กลัวว่าถ้ามันอยู่ด้วยกันเนี่ยเหรียญมันจะกระทบกันทำให้เกิดริ้วรอยทำให้ราคาตกได้เช่นกันนะครับแล้วก็จะฝากอีกอย่างหนึ่งนะครับถ้าจะขายร้านผมเนี่ยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับเจ้าของคนนี้เนี่ยเขาบอกว่า มีคนทักมาแล้วจะขาย จะให้เขาขายเนี่ยหนึ่งแสนบาทนะครับเขารับซื้ออยู่หนึ่งแสนแต่ว่าต้องโอนเงินค่าใบรับรองจากสมาคมก่อนนะครับ อันนี้เขาจะหลอกเรานะครับเขาตีราคาแพงๆเพื่อหลอกให้เราโอนค่าใบรับรองให้เขาก่อน เพราะว่าอะไรครับเราจะขายของเราต้องได้เงินไม่ใช่ว่าขายของต้องโอนเงินให้เขาอันนี้เราต้องคิดด้วยนะครับอย่าไปโลภมากนะครับอันนี้ก็ต้องระมัดระวังกันด้วยนะครับส่วนใครมีอะไรอีกที่จะมาขายผมหรือว่าอยากจะเสนอแนะอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาด้านล่างนี้ได้เลยนะครับขอบคุณครับ
สำหรับเหรียญอื่นๆที่รับซื้อนะครับเช่น เหรียญ เทรดดอลลาร์นะครับหรือว่าเหรียญ one dollar หรือบางคนก็จะเรียกว่าเหรียญ หิ้วล้อหรือว่าคนถือหอกนะครับ ส่วนราคาก็ ผมมีแยกเป็น อี พี อี พี นะครับ เหรียญถัดไปก็คือเรียกเขาเรียกว่าเหรียญ นกเม็กซิโกนะครับ ต่อไปจะเป็นเหรียญมังกรเมจินะครับของญี่ปุ่น ที่มีราคาเพราะว่าเป็นเนื้อเงินนะครับ ต่อไปเหรียญหัวหนาม ของประเทศฝรั่งเศสหรือว่าบางคนก็จะเรียกว่าเหรียญ อินโดไชน่านะครับ ต่อไปจะเป็นเหรียญ ของประเทศฮอลแลนด์นะครับ เหรียญนี้ไม่ได้แพงมากนักครับประมาณ สามร้อยถึงห้าร้อย บาทเองนะครับ ต่อไปจะเป็นเหรียญ หยวนซื่อไข่นะครับเหรียญเหรียญจีนนะฮะ ต่อไปจะเป็นเหรียญ เอ็ดเวิร์ดนะครับเอ็ดเวิร์ดเนี่ยจะมีสองรุ่นก็คือรุ่นเล็กกับรุ่นใหญ่นะครับ รุ่นใหญ่จะหนัก ยี่สิบเจ็ด กรัม จะผลิตแค่สองปีก็คือปี หนึ่งเก้าศูนย์สาม และ หนึ่งเก้าศูนย์สี่ เราดูตรงนี้นะฮะ ศูนย์สาม กับ ศูนย์สี่ ส่วนรุ่นเล็ก จะมีสามปีก็คือปี หนึ่งเก้าศูนย์เจ็ด หนึ่งเก้าศูนย์แปด และ หนึ่งเก้าศูนย์เก้า นะครับ ต่อไปจะเป็นเหรียญสเปนนะครับเสียง เหรียญสเปนเนี่ยอายุสองร้อยกว่าปีแต่ราคาไม่ได้แพงมากนักนะครับ สตาร์ทอยู่ ห้าร้อยถึงหนึ่งพันห้าร้อย บาทเองนะครับ แต่ถ้าคาร์ลอสอันนี้ก็ของสเปนเหมือนกัน แต่ถ้ารุ่นอื่นๆเช่นคาร์ลอสสามคาร์ลอสสี่พวกนี้ราคาสตาร์ทอยู่ หนึ่งพัน ถึง สองพัน บาทนะครับ ต่อไปมาดูเหรียญเล็กนะครับของต่างประเทศเหมือนกัน พวกเหรียญเล็กต่างๆอย่างนี้ราคาไม่ได้แพงมากนักนะครับประมาณ หนึ่งร้อยถึงสองร้อย บาทเองนะครับ จบไปแล้วสำหรับ เหรียญต่างประเทศนะฮะต่อไปมาดูเหรียญของไทยเรากันบ้างนะฮะ พวกเนื้อเงินก็สตาร์ทตั้งแต่ของสมัย รัชกาลที่แปดนะครับ ที่มีราคาหน่อยก็คือเหรียญสตังรูเนื้อเงินลายกนกนะครับสตังรู เนื้อเงินลายกนกนะครับ ที่มีราคาหน่อยก็คือ เหรียญ ยี่สิบสตังค์เราดูตรงนี้นะฮะ ตัวเลขเอาไม่ค่อยชัดนะฮะยี่สิบสตังค์เนื้อเงิน รุ่นนี้จะมีอยู่สามราคาก็คือห้าสิบและยี่สิบ ห้าสิบและยี่สิบที่มีราคาก็คือเฉพาะยี่สิบสตังค์นะครับ ต่อไปมาดู เหรียญรอเจ็ดนะครับก็คือช้างใหญ่นะฮะคือรุ่นนี้ เนี่ยนะฮะ จะมีอยู่สองราคาก็คือยี่สิบห้าและห้าสิบสตังค์นะครับ ต่อไปมาดูของรัชกาลที่หกนะครับจะเป็นช้าง เหรียญช้างอรพจน์นะครับ ต่อไปมาดูของรอห้านะครับรอห้าเช่น เหรียญหลังตราแผ่นดินแบบนี้นะฮะ จะมีรุ่นไม่มีรอสอและมีรอสอ มีรอสอเราดูข้างใต้นี้นะฮะ จะมีสตาร์ทตั้งแต่หนึ่งสองศูนย์จนถึงหนึ่งสองหก ต่อไปมาดู ช้างในพานของรอห้านะครับ จะมีช้างเล็กอยู่ในพานอันนี้นะฮะ อีกรุ่นหนึ่งจะเป็นของรอสี่ รอสี่ จะคล้ายๆกับรอห้าเลยนะครับจะต่างกันที่ จะมีลายดอกๆตรงนี้นะฮะ ต่อไปมาดู พดด้วงนะครับพดด้วง จบไปแล้วสำหรับ เหรียญเนื้อเงินนะฮะนี่คือตัวอย่างนะต่อไปเรามาดูเหรียญที่ระลึกของรัชกาลที่เก้าหน่อยนะครับ ก็สตาร์ทตั้งแต่ เหรียญยี่สิบบาทสามรอบของรเก้านะครับ ต่อไปมาดูเหรียญห้าสิบบาทพศล ต่อไปมาดู เหรียญห้าสิบบาทวาระ ร้อยปีพิพิธภัณฑ์นะครับเป็นเนื้อเงินครับ ต่อไปเป็นเหรียญที่ระลึกต่างๆเนี่ยให้เราจำไว้ว่า เหรียญที่มีราคาก็คือสตาร์ทตั้งแต่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทขึ้นไปนะครับเราดูตรงนี้นะฮะ หนึ่งร้อยห้าสิบบาท อันนี้ก็วาระหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ ส่วนนี้คือ วาระสองร้อยบาทนะครับเราดูตรงนี้นะฮะวาระสองร้อยบาท ส่วนอันนี้ก็จะเป็นวาระหกร้อยบาทนะครับ อันนี้ก็หกร้อยบาทนะครับ อันนี้ก็หกร้อยบาทนะครับ ส่วนท่านที่อยากทราบว่าทางร้านรับซื้อแบบไหนอีกบ้างนั้น สามารถเข้าไปชมในเพจร้านอับดุลรับซื้อแบงค์เหรียญโบราณ หรือเข้าไปดูคลิปย้อนหลังในช่อง YouTube ได้นะครับ ช่องทางการติดต่อเบอร์ ศูนย์ แปด สี่ แปด เก้า ศูนย์ หก สาม สอง ศูนย์ หรือส่งข้อความทางเพจร้านอับดุล หรือส่งข้อความทาง Facebook ได้นะครับ ไอ ดี ไลน์ Ronnie เอ เก้า เรามาชมตัวอย่างแบงก์อื่นๆที่รับซื้อด้วยนะครับ ส่วนรอเก้าจำง่ายๆที่มีราคาหน่อยนะครับก็คือจะเป็นเลขแดงคือเลขหนึ่ง สอง สามจะเป็นเลขแดงครับ ขอขอบคุณทุกๆท่านที่ติดตามและฟังคลิปนี้จนจบเจอกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับสวัสดีครับ